ที่ติดตามเรา สำหรับมื้อนี้อยู่กันที่สวนสมคิดสโลไลเนาะครับบรรยากาศของวันที่เจ็ดธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะครับ ทดสอบกับระบบแรงดันน้ำเนาะครับส่งไกลเนาะครับสีบ ซึ่งประดิษฐ์ได้ง่ายๆเนาะครับจากวัสดุที่เรามีอยู่ มาเบิ่งกันแล้วเนาะครับบรรยากาศในช่วงแรงก็โอ้ยตอนนี้ต้นต้นไม้หลายครับ เป็นตาตายหลายเพราะถึงน้ำจังได้ซื่นซืนขึ้นมามองกองแมงแกงเนาะครับ โอ้โอ้ปลูกของนี่ผมใจออกเนาะครับย่ามหนาแรงเนาะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าได้ปั๊มแรงดันมา ถือว่าได้ผลนะครับได้ผลได้ผล เดี๋ยวท่านผู้ชมกาที่ ว่าท่านได้มีปั๊มน้ำใส่เนาะครับอยากทดสอบทดลองเบิ่งกะในคลิปที่ลงไปก่อนหน้านี้มีนะครับปั๊มแรงดันน้ำส่งไกลได้น้ำเยอะนี่ถือว่า เป็นผลสำเร็จเนาะครับ ไกลปานใดก็แรงดันบ่ตกเนาะครับได้สองร้อยเกือบสามร้อยเมตรเลยทีเดียวครับถือว่าใจทั้งสวนนี่ซ้ายขวาได้สำบายเนาะครับแบ่งออกทั้งซ้ายทั้งขวาให้ครับอยู่กลางๆสวนเฮาเนาะครับอันนี้เป็นสักทองครับปลูกไปร้อยต้นเนาะครับ เบิ่งปลูกบ่ทันได้พ่อ อ่าสี่เดือนอยู่สามเดือนอายุสามเดือนโอ้ยงามหลายแต่ว่า สิตายแรงอันตีครับ สิตายแรง นะครับเบิ่งนี่ถือกน้ำจังซืนขึ้นมา โอ้ยครับผม บรรยากาศจังหวัดเลยครับเมื่อคืนนี่สิบองศาเออหนาวเป็นตาตายพี่น้องครับ หนาวคักหนาวแห้งอยู่ตรงนี้อยู่สวนเนาะครับกำลังเสียเป็นสวน ท่องเที่ยวนะครับเชิงเกษตร เป็นแหล่งสะสมพันธุ์ไม้นะครับพันธุ์ไม้ต่างๆของเฮา ยินดีต้อนรับนะครับทักทายสวัสดีสมาชิกที่ให้การรับชม ครับผมกับบ่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดฝากตอนเนาะครับ บางครั้งก็ลงคลิปแจกของแน่กะจังคอยรับชมเอานะครับจังคอยติดตามไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็รีวิวให้เบิ่งเนาะครับ มาในสวนเฮาปลูกอีหยังแน่กิจกรรมต่างๆสำหรับ ตรงนี้ก็จะมีไผ่เนาะครับ ปีนี้ก็จะเป็นการเพาะชำไผ่เอ่อ ไผ่สะดิ่งเนาะครับแต่ของผมเป็นไผ่เขียวอีสานครับ อันดอดอตัวนี้ออกนอไว้ออกเบิดปีเลยก็ว่าอะไรเนาะครับอันย่างผ่านมาก็เห็นสามสี่นออยู่ขนาดเบิดฝนเราได้นี่ ก็ยังออกอยู่เอ่อตัวนี้เป็นไผ่เขียวอีสานมาจากปราจีนบุรีเนาะครับต้นเขาบ่สูงเด้ ตัวนี้บ่สูงบ่หกเนาะครับ นอนี่บักสามนอโลสองนอโลเลยแล้วก็มีความกรอบบ่หยาบเนาะครับ บ่หยาบแซ่บได้กินนี่ต้องติดใจแล้วก็ต้มจืดง่ายครับบ่ขมหลายครับ บ่ขมหลาย อันกิจกรรมปีนี้ก็จะทำไผ่ออเดอร์มาบ่อันพะนะฟุกคัก <laughs> ฟุกเนาะครับนี่แหละเกษตรเฮาถ้าเจออ่า เจอยังจังๆจังๆเฮาก็จะสำบายเนาะครับ เฮาเฮ็ดไว้มีคนมาสนใจเฮาก็ถือว่าฟุกไปเบิ่งแรงดันของน้ำเนาะครับว่าดีส่ำใดที่ว่าขี้คุยเนาะครับ นี่เนาะครับปั๊มแรงดัน เดี๋ยวจะพาคอยยางพาไปเบิ่งเด้อถ้าท่านอยากสนใจเอาไปลองใส่เบิ่งแต่ว่าถ้าปลูกของเนาะครับถ้าเฮาบ่มีระบบน้ำที่ดีนี่ โอ้ใจหายอยู่เด้ครับเห็นมันเหี่ยวแห้งแล้วที่โตนสาดมันไหม ยังยังม่อนซุมนี้เนาะครับม่อนมันมันเบอรี่นี่เนาะ บางหันเหี่ยวเอาจนบานี่ถึงน้ำหมู่บ้านนี่ครับหัวแต่ซืนขึ้นมา เนาะครับ ผมใส่น้ำห้วยอยู่ครับบ่แม่นน้ำบาดาลเนาะครับ ใส่น้ำห้วยมีระบบไฟฟ้า ครับมึงดู อันนี้ก็จะเฮ็ดพันธุ์เลยครับจะเฮ็ดพันธุ์ จะเอาไว้เป็นต้นพันธุ์ครับน่าจะเป็นม่อนม่อนม่อนกินใบบ่ทุกนี่ เป็นม่อนเทียชาบ่ ได้พันธุ์แจกมาครับ อยู่นี่เป็นพันธุ์พืชที่แจกมาเนาะครับ ไปแก้เก็บมาครับสิบแปดถุงนี่ครับ เตรียมที่จะเป็นวัสดุในการเพาะชำไผ่เนาะครับ กาไผ่สมาชิกท่านใดสนใจไผ่สามฤดูเด้อครับ ตัวนี้หายากสุดในประเทศไทยเฮาเลยก็ว่าได้กล้าเว้าเลยบ่มีบ่มีสวนอื่นบ่มีบ่ตัวขายมีสวนผมผู้เดียวอุบอิบไว้โดนแล้ว แต่ว่ารอบนี้ก็จะเอาออกเบิดเลย ครับ น่าจะทำกันวันพุธเนาะครับ รอบนี้เอาออกเบิดเลยเนาะครับนี่เนาะครับเบิงเบิงเบิงเนาะครับเบิงลำของเขา เห็นไหมเบิงลำบ่ใหญ่เด้ครับ ลำน้อยลำน้อยพลอยตัดง่ายเหมาะสำหรับ เอ่อลำเนี่ยเหมาะสำหรับไปเฮ็ดพวกข้างร้านอิหยังใดเนาะครับแต่ว่าจะใส่ลำนี่บ่แนะนำเนาะครับแต่นอนี่ใหญ่บ่ต้องย้านเรื่องนอนี่ ตื่นพุ่นแล้ว <laughs> ความใหญ่นี่ตื่น ครับเดี๋ยวไปเบิ่งระบบน้ำกัน ครับทักทายสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับที่เยี่ยมชมช่องของนายสังบันบานอีสานวาไรตี้ครับ ครับกิจกรรมในสวนกาปลูกสุอันสุแนวเนาะครับอันนี้กาเป็นกล้วยมาเล่ครับกล้วยมาเล่กล้วยหอมมาเล่ ลักษณะเด่นๆของเขาก็จะคือ อ่าเวลาสุกผลจะออกสีเหลืองเนาะครับเหลืองหอมแล้วก็ กล้วยตัวนี้เฮ็ดกล้วยฉาบดีครับตัวนี้เฮ็ดกล้วยฉาบดีแล้วก็บ่มีความเป็นโรคบ่เป็นโรคเป็นหนอนเนาะครับบ่เป็นโรคเป็นหนอนตัวนี้ครับนี่กล้วยหอมมาเล่ถือกับดินคักเด้นี่ปลูกไปได้บ่กี่เดือนเมืองซืนคัก เนาะครับนี่ซืนแห้งตัวนั้นจะเป็นโล่งไว้อ้อยไว้สุพรรณบุรีห้าศูนย์เนาะครับ นี่ก็คือแปลงหน่อไม้เนาะครับปลานี่เป็นปลาหน่อไม้ที่ผมจะ ดำเนินการเพาะชำ เพาะชำเอ่อ เพาะชำใน ในวันพุธที่จะถึงนี่โดยการร่วมกลุ่มของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนาะครับ ด้านหน้าท่านก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับกล้วยน้ำว้าเตี้ย นะครับ อันนี้กล้วยน้ำว้าเตี้ยเนาะครับเดี๋ยวจะลงคลิปการพานอพาตากล้วยให้ท่านได้รับชมเนาะครับ ผมกำลังพาช่ำไว้แล้วชุดหนึ่งเดี๋ยวชุดสาธิตก็จะลงคลิปให้เบิ่งว่าวิธีการจังไดแล้วก็ไปรับชมของแท้นำว่ามันเกิดดีบ่การพานอกล้วยตากล้วยเฮาได้มาเฮาได้มานอหนึ่งนี่ มันจะสามารถพาออกได้เป็นยี่สิบ สามสิบเลยเนาะครับซื้อมาร้อยหนึ่งนี่แบบว่าเอาคุ้มเลยว่าซั่นเถอะ เนาะครับกล้วยเตี้ยพระราชทานเนาะครับกล้วยอันนี้กล้วยเป็นกล้วยน้ำว้าครับกล้วยน้ำว้า อันนี้ท่านที่สั่งไปกะขอบคุณหลายๆเนาะครับที่อุดหนุนกิจกรรมของเฮา ขอบบุญขอบคุณนี่ครับระบบน้ำครับ นี่ระบบน้ำเนาะครับไหลออกมาทางนี้น้ำเฮ็ดเป็นสองทางเด้สวนผมนี่เฮ็ดเป็นสองฝั่งเนาะครับ ใช่ออกไปสองฝั่งไปเบิ้งเลยเนาะครับ การใส่ปั๊มตัวใด นี่ครับปั๊มเนาะครับตัวนี้ติดถังแรงดันเนาะครับอันนี้มาจากเนาะครับ มาจากปั๊มลมปั๊มลมเก่า เอาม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 าออกอัน ออกอันนี่ใส่ไหมครับนะนะเนาะ ตัวนี้ซอยได้ดีดีครับเนี่ยมันอัดอากาศได้ดีเนาะครับ ปั๊มกาอยู่ด้านล่างน้ำเป็นน้ำห่วยเนาะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับเป็นน้ำห่วยปั๊มนี่ผมใส่ปั๊ม หนึ่งแรงครึ่งนะครับ ทางออกน้ำเอ่อนิ้วครึ่งครับผม ท่อดูดนิ้วครึ่งปั๊มหนึ่งแรงครึ่งเนาะครับถือว่าส่งได้ไกล พูนครับไกลอีหลีวันเถาะแรงดันบ่ตกเหมาะสำหรับเฮ็ดสปริงเกอร์เนาะครับอันนี้ถ้าอยากเฮ็ดสปริงเกอร์ใส่ระบบนี้เลยนะครับแนะนำเลยนี่ ปั๊มน้ำเนาะครับถ้าใส่ปั๊มไฟฟ้าเนี่ยอย่าซื้อหอดสองแห้งนะครับต่างกันหลายครับเว้าให้ฟัง เอ่อยกตัวอย่างถ้าปั๊มแห้งเครื่องกับปั๊มสองแห้งนี่ถ้าแห้งเครื่องกินไฟพันหนึ่งนี่พันบาทเงินเนี่ยครับ ปั๊มสองแห้งจะกินค่าไฟไปอีกสี่ร้อยถึงห้าร้อยนาะครับเกือบเครื่องเท่าตัวเลยก็ว่าได้ ถือว่าแตกต่างกันหลายแล้วการได้น้ำกับบ่ลื่นกันหลายนะครับแต่ว่าค่าไฟต่างต่างแบบชิบหายเลยเนาะครับเฮาได้ชิบหายครับ เนาะอันนี้ก็ทำมะพร้าวไว้ครับ คิดว่าฝนมาจังสิขยายไปปลูกนี่ก็ยุดโซนของแปลงไทยครับแปลงไทยสมาชิกยุคที่โซนของแปลงไทย ไผ่เขียวอีสานเป็นไผ่พันธุ์เดียวที่ผมมีอยู่เจ้าเดียวของเพื่อนผู้กระดึงผมกล้าเว้า ที่ว่าปากเป็นเด้ที่ว่าเบิ่งเนาะ โอ้ยเบิ่งมันยาวหรอกสิ มันออกอีหลีเด้ครับ ออกตะพืชตะพื้ออันนี้กล้วยนะครับกล้วย ปลูกแซมในป่าไผ่ไปออกอีหลีออกอีหลี นี่ครับเอาเด้อถ้าแม่จะเอาโลเบิดเลยนะครับนี่โล เอาออกเอาเงินสักก่อน ย่ำเอ่อน้ำขึ้นเขาต้องรีบตัก <laughs> เอาเงินสักก่อนนี่ นี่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  เราแล้วบนเห็นแกเงินเนี่ยโอกาสมาเนาะนี่เห็นบ่ครับ เนี่ย หัวแต่ออกนอได้ครับนี่เห็นบ่ หัวแต่ขึ้นบ่ได้มาครับไปแกง มันดอมันดอ อันหัวหน้ามาเห็นว่าโอ้ยพันนี่ละดีว่าซั่นว่าแม่นแล้วเนาะครับ แต่ผมยังบ่ถิ่มบ่ป่าสิบกว่าปีแล้วผมยังหวงไว้บ่บอกคนเด้ว่ามาแต่ไสคันบอกนี่มึงเบิด คันว่าคุยของเจ้าของว่าดีที่ครับเกี้ยงน้อง <laughs> เนี่ยนะครับเบิ่งนอขนาดไปปลายมันยังออกอันนี้ก็หัวแต่ขึ้นล่ำด้วยนี่ครับนี่หัวแต่ขึ้น ครับ หัวแต่ขึ้นไผ่ซุมนี่ไผ่ดี ครับบ่งามบ่งาม ปลูกสามารถปลูกพืชอื่นแซมได้เห็นบ่ครับกล้วยก็ยังงามได้เห็นบ่ มันบ่ใหญ่เนาะครับมันบ่ใหญ่มันบ่งาม ครับ แต่ว่า สั่งมาก็ได้บ่หลายนะครับคันคันสนใจนี่บ่แม่นขายของเด้ขายอยู่ สิว่าบ่ขายก็บ่แม่นหรอกแต่ขายบ่หลาย ขายของอยู่ขายบ่หลายขายหลายบ่ได้ของมันหน่อย ของดีหายากมันว่า เนาะ สมาชิกครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งมันเบอรี่ที่เฮาเล็งให้มันออกดอกออกผลนะครับนี่ก็อีกหน่อนึงเห็นบ่ออกขนาดบ่ได้ให้น้ำเด้นี่ มึงดู มันดอซ้ำใดนี่ครับเนี่ย ขึ้นแล้วคันแม่นตะกี้กะ โอ้ยทุบแกงนั่นแซ่บหลายนะครับ ครับไปเบิ่งมันต้นต้นม่อนต้นม่อนม่อนกินหน่วยนะครับ ว่ามันออกหน่วยนะครับผมซ้ำการลิมันลงเนื่องเนื่องมันลงน้ำ เอ้ยได้ผลได้นะครับเป็นที่น่าพอใจ เนาะครับอันนี้สำหรับท่านที่ปลูกมันเบอรี่นะครับ เนาะครับเฮาเนื่องมันลงให้มันเก็บหน่วยง่าย แล้วก็ มันก็จะออกมาพร้อมกันกับดอกของมันหน่วยของมันนี่ครับเห็นบ่ มันออกมาพร้อมกันเลยเด้แปลกเนาะ อันบ่เด็ดใบเนาะครับที่บอกให้ฟัง บ่ออกหน่วยตายขี้จะขี้กินย่ามใดก็เลยไปหาข้อมูลใน Facebook Facebook <laughs> ก็ดีอย่างนึง ลิใบออกให้หมดพี่ว่าซั่น ข้อยก็นำเท่านั้นตัว มึงดูครับพุ่น เสร็จ คิดว่าได้กินเทละน้ำมันเบอร์รี่สกัดนะครับ น้ำมันเบอร์รี่คั้นสด เฮ้ยเห็นแล้วสมปาก <laughs> แซ่บเนาะครับข้างหน้าครับปลูกไว้เสมอเลยมันห้านาทีพันเหลือง ครับตัวนี้พันเหลืองของเฮาเนาะครับ กำลังทำการขยายพันธุ์อยู่พุ่น เกิดดีบ่สมาชิกครับ มันตัวนี้จะ มีความโดดเด่นคือสุกง่ายเนาะครับผุ แล้วก็ เอ่อใช้เวลาในการต้มแค่ สามถึงห้านาทีครับมันจะสุกแล้วก็เฮ็ดของหวานหัวของเขาจะออกสีเหลืองทองสวยงามครับผม อันนี้สีเหลืองทองสวนเฮากับพุ่นขยายพันธุ์ไว้อากลาก <laughs> ครับตอนนี้กำลังเล็งระบบน้ำอยู่เนาะครับเนาะ กิจกรรมเฮาจะอีกสองมือจะเอาสมาชิกกลุ่ม เฮามาลงทำการแปรรูปไผ่ป่านี่แหละ เรียบเรียบเรียบเป็นหน้ากองช่วงนี้เงินทองมาแล้ว เฮาต้องเอาเงินสักก่อนเนาะครับจงไว้จงไว้อันหลุมละหลุมละล่ำก็พอ เงินมาเฮาต้องโกยมันบ่เนาะ ครับ เงินมาแล้วเงินมาแล้ว เงินมาแล้วได้ออเดอร์มาแล้วบ่ต้องยันมีเท่าไหร่เอาหมดพะนะเอ้ยข่อยก็ฟ้าวตัวมื้อนี้ไปค้นเก็บจนว่าเศร้า ไผสิบ่เอาเงินเนาะครับแม่นบ่ เกษตรเฮานี่ แนะนำอย่างหนึ่งเลยครับแต่กี้สมัยนั้นเนาะครับไปไปเบิ่งงาน พ่อแย่นั่นขายพันธุ์ไผ่ครับจนได้รถหกล้อสองคัน อืมผมก็เลยมามีคนแนวความคิดนะครับว่าเฮ็ดเกษตรเนี่ย เฮาจะรอขายแต่ผลผลิตนี่ไปยากครับ ไปยาก ผมนี่เจอกับตัวเองเลยครับปีนั้นไปเอาไผ่อยู่บึงสามพันเนาะครับ พันไผ่ พันไผ่ไอ้ ไผ่อันสีทองไหมครับไผ่สีทอง เจ้าของที่ขายไผ่ไหมครับรถหกล้อสองคันเนาะคิดว่า รถหกล้อสองคันเนาะเฮาไปซื้อไผ่รถเฮาจนล้อสิแล่นออก <laughs> อันนี้ก็เจ้าของก็คิดดอกว่ามือนั่น ก็เลยมามีความคิดเนาะครับว่าเราต้องขายพันธุ์ อันนี้ได้ผลสำเร็จมาแล้วนะครับ เจอกับเจ้าของเลยนะครับ นี่ยังกล้วยอยู่นะอยู่ด้านหน้าท่านสมาชิกที่รับชมเนาะครับ กล้วยตัวนี้ผมขายอยู่เก้าสิบบาทนอหนึ่งเด้ อันที่ตั้งตั้งไว้นี่ว่ามันปลูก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 ที่เอาหน่วยมันเด้ครับ ปลูกเลี้ยงมันไว้เนาะถ้ามีคนสั่งผมก็ขุดขายนี่ นี่ครับซ้ำนี่ได้เก้าสิบบาทคือว่าเอาดีก็เอาขายเคียมันบ่แม่นบ่ เนาะอันน่ะ อันนี้สามารถปลูกแซมในร่องไผ่ได้เบิ่งดูเลี้ยงการดูแลคือฝาก ฝากในร่องของปลาไผ่ได้เนาะครับ ฝากไผ่ซุมนี้ฝากได้ มันบ่แห้งเนาะครับผมบอกเลยว่าไผ่พันธุ์นี้มันบ่แห้ง ขาเอาตัดแต่งเนี่ยนี่อยู่นำกันได้ครับ มันบ่แห้งจนเกินไปเนาะครับ ตัวนี้ มันบ่แห้งจนว่าต้นไม้ต้นไหลเฮาตายวันเถาะ ครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับก็ขอบบุญขอบคุณที่ท่านได้ติดตามรับชม และเป็น เอฟ ซี ของนายสร้างบ้านโดยดีเสมอมาเนาะครับ หากมีสิ่งหนึ่งประการใดที่ บ่พออกพอใจก็อย่าถือสากันเนาะครับเว้ามุนัวหัวมวนไปเว้าบ่เอาสาระเนาะครับ หรือว่าอาจจะมีสาระแฝงอยู่กับเป็นแนวทางเนาะครับเพราะว่าเว้าจากประสบการณ์ตรงเนาะครับบ่แม่นมืออาชีพเนาะครับ เอาครับให้ท่านมีโชคดีมีความสุขเนาะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ การเพาะชำไผ่ สดิ้งเนาะครับหรือว่าไผ่เขียวอีสานเจ้าเดียวของอำเภอภูกระดึงเดี๋ยวมาเบิ่งสมาชิกเฮาสิทำเงินได้หลายปานใดกับไผ่ป่านี่เนาะครับป่าด้านหน้าของท่านนี่แหละ ผมสิ ว่าสมาชิกของผมนี่จะมาสมาชิกกลุ่มเนี่ยจะมาทำเงินให้ผมได้หลายปานใดเนาะครับมารอติดตามรับชมอัปเดตว่า ผมจะได้รถหกล้อคือเขาบ่ ครับผมสวัสดีครับ